อ่ะล้อเล่นนะครับ มีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึง นะเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าโดนกับตัวเองตลอดนะครับ แล้วก็ร้องมาตลอด สาม ปี สี่ ปีที่ผ่านมา ก็ โดนตลอดนะครับ ผมเชื่อว่าที่นี่ก็ยังมีหลายๆคนที่เป็นความรู้สึกแบบนี้นะ งั้นเรามาลองเพลงนี้ด้วยกัน อ่ะช่วยกันปรบมือดีกว่า คนที่ไม่มีนะ ยิ่งต้องปรบมือให้ดังกว่าเดิม โดยเฉพาะแถวหน้าฝั่งนี้นะครับ ในชีวิตเคยมีคนผ่านมา แต่ว่าเขาเข้ามาแล้วผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใคร แต่สุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้งว่าไง ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปเอาแก๊งนี้เลยนี่ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้น สาวๆบันไดครับ ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีว่าอยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้พร้อมกันดังๆว่า ขอให้หาให้เจอนะครับทุกๆคนนะครับผม อาจจะเคยเสียใจมามากมาย แต่ว่าฉันนั้นยังไม่ท้อใจ พร้อมจะรักไม่กลัวช้ำ เพราะว่าฉันมั่นใจในสิ่งนี้ สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำ จริงใจไหมฮะ จริงใจทุกครั้ง แต่ว่าฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีว่าได้อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ ร้องเอาไว้นะร้องเอาไว้วันหนึ่งเราจะได้รู้ว่า moment ที่เราไม่มีแฟนเนี่ยนะครับมันเป็น moment ที่ล้ำค่านะ นะ เพราะมีหลายคนนะที่มีแฟนไปแล้วจะบ่นกับตัวเองว่าไม่น่ามีเลย นะ อ่ะอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับใครร้องดังขอให้มีแฟนว่าฉันเหมือนคนโชคร้าย ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็น มีแฟนหรือยังครับ คำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟนแล้วชูสองนิ้วนี่คืออะไรฮะ อ๋อ ขอบคุณครับ ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับ ผมจะไม่ร้องเพลงนี้อีกแล้วนะครับ เพราะดูเหมือนยิ่งร้องไปทุกคนยิ่งสมน้ำหน้าเราไปมากขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับจริงๆแล้ว ความสำคัญของการที่เรามีคู่ นั่นคือคนที่จะช่วยเราคิดนะครับช่วยเราแบ่งเบาภาระนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานเรื่องงานเรื่องชีวิตนะเรื่องเงิน หรือแม้แต่เรื่อง ที่อยู่อาศัย นะครับเอาแน่นอนนะฮะคงไม่มีใครที่แบบว่าซื้อบ้านเสร็จปั๊บอ่ะเราค่อยหาผู้หญิงมาอยู่ อันนี้ผมว่ามันอาจจะดูแบบกดดันไปนิดนึงบางทีบ้านของเราเนี่ยมันต้องถูกสร้างขึ้นพร้อมกับใครสักคนหนึ่งที่ช่วยกันคิดช่วยกันแบ่งปันนะครับช่วยกันดีไซน์พร้อมกันมันถึงจะเป็นบ้านของ ถูกต้องครับผมนะครับ ทุกวันนี้ใครยังไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งบ้างครับยกมือขึ้นได้ไหมฮะ มีใครนอนสถานีรถไฟไหมครับ มีไหมฮะ ไม่มีนะ มีใครอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่บ้างครับตอนนี้ยกมือขึ้นหน่อย กับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมยกผมอยู่เพราะว่าผมอยู่ มีไหมฮะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่ได้อยู่กับป้ากับม้าเหรอฮะ แล้วอยู่กับใครครับผม แฟนก็ไม่มี พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยอยู่กับใครอ่ะ มาอยู่กับกิ๊ก วนเวียนมาเรื่อยๆนะครับทั้งชายทั้งหญิง สลับไปสลับมา เอาเพื่อนเพื่อนไงเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนอ่ะ